ซื้อ Veloz วันนี้รับไปเลย ส่วนลดแบบจุกๆไปเลย พร้อมดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สวัสดีค่ะ พบกับเซลล์นินิวนะคะโตโยต้านครธนสาขาเทพารักษ์นะคะ วันนี้นะคะเรามากับรถสวยๆนะคะ เป็นรถอเนกประสงค์ เจ็ด ที่นั่งนะคะ รุ่นนี้นะคะของเขาเนี่ยเป็นตัว Veloz พรีเมียมนั่นเองนะคะ Veloz ของเขานะคะมี สอง รุ่นด้วยกันนะคะ เริ่มต้นจากรุ่น Smart นะคะ ราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะคะ แล้วก็เป็นตัวท็อปของเขาเนี่ยราคาอยู่ที่ แปดแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ถ้าเป็นสีขาวมุกนะคะ ราคาเพิ่มอีก เจ็ดพัน บาทนะคะ เราไปชมกันนะคะ ตัวที่เราจะพารีวิววันนี้เนี่ยเป็นรุ่นท็อปนั่นเองนะคะ ราคาอยู่ที่ แปดแสนแปดหมื่นสองพัน บาทนะคะ ไปชมที่ตัวรถกันเลยค่ะ เริ่มต้นจากด้านหน้าเลยนะคะ ไฟของเขานะคะ ด้านหน้าเนี่ยจะเป็นแบบไฟ แอล อี ดี นะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับ ไฟตัดหมอกนะคะ ไฟตัดหมอกนะคะ จะมาพร้อมกับกรอบโครเมียมด้วยค่ะ ทำให้รถเนี่ยดูหรูมากยิ่งขึ้นนะคะ มาดูด้านหน้ากันเลยค่ะ ด้านหน้านะคะ รุ่นนี้ของเขาเนี่ยมีกล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศานะคะ มาพร้อมกับกระจังด้านหน้านะคะ สีดำนะคะ ซึ่งตัดกับตัวรถเนี่ยต้องบอกเลยว่าหรูหรามากๆเลยนะคะ ไปชมด้านข้างกันเลยค่ะ ด้านข้างของเขานะคะล้ออลลอยนะคะ ปัดเงาทูโทนเนี่ยขอบขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะคะ มาพร้อมกับระบบความปลอดภัยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นระบบเบรก เอ บี เอส นะคะ ป้องกันล้อล็อกนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับระบบ อี บี ดี นะคะ ช่วยกระจายแรงเบรก แล้วก็ บี เอ ช่วยเสริมแรงเบรกนะคะ แล้วก็ยังมาพร้อมกับถุงลมนิรภัยของเขาเนี่ย หก ตำแหน่งด้วยกันนะคะ ต้องบอกเลยว่ารถคันนี้เนี่ยมาพร้อมกับความปลอดภัยนะคะ ครบครันเลยนะคะ แล้วก็ด้านข้างของเขานะคะ กระจกนะคะ ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ มาพร้อมกับระบบ บี เอส เอ็ม นะคะ อ่า แล้วก็มาชมด้านข้างกันเลยดีกว่านะคะ ด้านข้างของเขานะคะ มีคิ้วกันกระแทกด้วยนะคะ ด้านข้างนะคะทำให้รถเนี่ยดูหรูหราเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมด้านหลังกันเลยนะคะ น้ำมันนะคะ เติมน้ำมันเบนซินนะคะ เต็มถังได้ สี่สิบสาม ลิตรนะคะ ประหยัดน้ำมันสูงสุดอยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ดจุดเก้า กิโลลิตรนะคะ ต้องบอกเลยว่าขับขี่แบบยาวๆไปเลยนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับคลิปฉลามนะคะ นี่เลยนะคะทำให้รถเนี่ยดูแบบสปอร์ตนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ มาพร้อมกับสปอยเลอร์ด้านหลังด้วยนะคะ นี่เลย สวยงามมากๆเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราพาไปชมด้านหลังกันเลยนะคะ ของเขาเนี่ยจะมีเซ็นเซอร์ถอยให้ด้วยนะคะ ด้านหลังสองจุดนะคะ อ่าเบาะภายในนะคะ ด้านหน้านะคะสองแถวแรกเนี่ยจะเป็นเบาะหนังทั้งหมดเลยนะคะ แต่ว่าด้านหลังสุดของเขาเนี่ยจะเป็นเบาะผ้านะคะ ต้องบอกเลยว่าโปรโมชั่นเดือนนี้เนี่ยถ้าเกิดคุณลูกค้าสนใจนะคะ จัดเต็มให้เลยนะคะ เราเปลี่ยนเบาะให้ทั้งคันเลยนะคะ เรามีเบาะให้เลือกนะคะ หลากหลายลายนะคะ แล้วก็หลายสีให้กับทางคุณลูกค้าเลือกได้ฟรีๆเลยนะคะนะคะ วิธีการปรับเบาะนะคะ แค่ดึงตรงนี้ขึ้นมานะคะ แล้วก็ผลักไปด้านหน้าได้เลย อ่า แต่ว่าเดี๋ยวเราไปปรับตรงนั้น นี่เลยนะคะ เพียงแค่เราดึงตรงนี้ขึ้นมานะคะ นิดนึง แล้วก็พักไปด้านหน้าได้เลยนะคะ เนี่ยสะดวกสบายมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวดูอีกข้างนี้นะคะ นี่เลย เดี๋ยวชมนะคะ ดึงตรงนี้ขึ้นนะคะ นี่เลยเป็นไงคะ สะดวกสบายมากๆเลยนะคะ สมมติว่าเราเดินทางกันไม่กี่คนนะคะ ข้างหลังเนี่ยเราสามารถวางสัมภาระได้เลยนะคะ สะดวกสบายมากๆเลยนะคะ รถราคาไม่ถึงล้าน แต่ว่า ความสะดวกสบายนะคะ ต้องบอกเลยว่ามีทั้งระบบความปลอดภัยที่ครบครันมากๆเลยนะคะ พร้อมกับออปชั่นจัดเต็มมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราพาไปชมด้านในกันเลยดีกว่าค่ะ สักครู่นะคะ เดี๋ยวเราพาไปชมด้านในกันนะคะ ค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่ภายในรถนะคะ รถรุ่นนี้นะคะมาพร้อมกับพวงมาลัยนะคะ มัลติฟังก์ชันนะคะ ควบคุมพวงมาลัยนะคะ มาพร้อมกับจอนะคะ ขนาด เก้า นิ้วด้วยนะคะ รองรับ Apple CarPlay นะคะ Android Auto นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับเกียร์ Sequential นะคะ ขับแบบโหมดสนุกนะคะ เขาเรียกว่า หก สปีดนะคะ ได้เลยนะคะ แล้วก็มีมาพร้อมกับเบรกมือไฟฟ้า แล้วก็ระบบเบรกพร้อมกับเบรกมือไฟฟ้านะคะ แล้วก็ออโต้เบรกมือเบรกโฮนะคะ แล้วก็มีที่ชาร์จมือถือนะคะ วันนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปแนะนำแคมเปญพิเศษกันดีกว่าค่ะ ค่ะสำหรับลูกค้านะคะที่ดูรีวิวแล้วนะคะ ถ้าหากว่าสนใจนะคะ รถอเนกประสงค์เจ็ดที่นั่งนะคะ ต้องบอกเลยว่าเดือนนี้นะคะ เราจัดโปรโมชั่นแบบจุกๆไปเลยนะคะ รับไปเลยนะคะ ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ พร้อมกับส่วนลดจัดเต็มมีที่โตโยต้านครธนที่นี่ที่เดียวนะคะ ต้องบอกเลยว่าถ้าสนใจนะคะ รถรุ่น Veloz พรีเมียมของเราเนี่ยเหลือจำนวนจำกัดแล้วนะคะ ถ้าสนใจยังไงนะคะ ทักมาขอใบราคานะคะ ได้เลยว่ามีแถมอะไรบ้าง แต่เต็มส่วนลดจัดหนักจัดเต็มนะคะแต่แจ้งราคาไม่ได้ค่ะสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะก็สามารถซื้อได้ค่ะเนื่องจากว่าเรามีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์นะคะวิ่งเซ็นสัญญาทั่วประเทศไทยเลยนะคะแล้วก็จองออนไลน์นะคะสะดวกสบายเลยนะคะโอนเงินเข้าบริษัทนะคะแล้วก็ของแถมจัดหนักจัดเต็มเช่นกันนะคะถ้าเกิดว่าลูกค้าสนใจนะคะโทรมาสอบถามรายละเอียดได้เลยนะคะเดี๋ยวเซลล์นินิวจะส่งรายละเอียดให้นะคะว่ามีแถมอะไรบ้างนะนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามด้วยนะคะถ้าเกิดว่าคลิปหน้านะคะมีรถสวยๆนะคะจะรีวิวให้กับท่านผู้ชมทางบ้านได้รับชมกันนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะขอตัวลาไปก่อนนะสนใจรีบทักมานะคะรถเหลือจำนวนจำกัดแล้วนะคะบ๊ายบาย